ไปจูนอะไรพี่ไป
อะไรวะเฮ้ยมึงโดนอะไรหน้าโรงพยาบาล ไปดิไปดิไอ้จุกอยู่นี่ด้วยนะไอ้สัตว์
ผมไม่ได้นะตัวแม่ตัวไหนเนี่ยตัวแม่ตัวไหนเนี่ยตัวมัมตัวไหนเนี่ยทำเนี่ย นะตัวมัมตัวไหนครับเนี่ย
เอาดิไปเอาเงินในบัญชีไปอีกดิลุง เอาเงินในบัญชีไปอีกดิ
ไอ้แป๊บไอ้แป๊บไอ้แป๊บแน่นอน
ไอ้ตัวมัมไหนเนี่ยตัวมัมไหนเนี่ย
แป๊บแน่นอน
ตัวมัมไหนไปทำไปโดนอีกอ่ะ
ผมไม่มีกระสุน
ให้ผมพูดความจริงปะล่ะ
ขายเลยน้องขายเลยน้องไอ้เดี๋ยวขายเลย
โอฟ้ายิงใครวะ
ไอ้พี่
ไอ้เหี้ยเป๊ปนี่แหละไอ้สัตว์
หัวน้ำเงินพี่
หัวฟ้า
ไอ้เซิร์ฟหรือเปล่า
เฮ้ยมึงมายิงมึงมาจ่ายตังค์ด้วยสัตว์เดี๋ยวก่อนนี้ลุงก็จะกิ้ว
เนี่ยจะถามลูกชิ้นดิพี่ไอ้ลูกชิ้นมึงมานี่ดิ
ลุงเขาว่างไหมอ่ะลุงว่างไหมเอ่ย
ใครเป็นคนยิงปืนในโรงพยาบาล
พี่จุกกู้ยังไงเท่าตอนนั้น
มึงอย่าปัญญาอ่อนไม่ใช่กู
หน่อย
เมื่อกี้ใครเป็นคนยิง
หมอเมื่อกี้ใครยิงอะครับ
มา
มึงช่วยบอก
ไม่เมื่อกี้ใครเป็นคนยิงอะ
มาเดี๋ยวนี้
คุย
ไอ้ลูกชิ้น
มึงอยากโดนกูกินไหม
โอเคครับ
ผู้ใดเอ่ยที่ยิงปืนหน้าโรงพยาบาล
แล้วประกาศแบ็คลิสต์
เซิร์ฟถ้าลงมาฝากบอก
ทำไม
เซิร์ฟครับเซิร์ฟ JK
เขาบอกว่าเซิร์ฟ JK
แล้วเหรอ
มันทำอะไร
เลย
มันทำอะไร
ลุงว่างไหมจูนรถให้หน่อย
คันไหน
สองนัดเลยครับ
คันนี้เลย
เทล่าเหรอ
มันยิงทำไม
หน้าผม
356หลังดีโอ
คันไหน
คันนี้ลุง
เอามาเด็
ลง
เดี๋ยวผมเอากล่องให้ โดนเพื่อนตัดก็ให้
แล้วทำไมมึงต้องประกาศแบ็คลิสต์
แล้วทำไมมึงต้องจูน
มองโบ
คันนี้ คันนี้ไม่ได้จูนเหรอ
ปืนหน้าโรงพยาบาล
จูนแล้วครับเพื่อนเอาไปจูนไง
เป็นด้ามดำหรือ
อ๋ออ๋อไอ้ไนท์ใช่ไหมที่เอาไปจูน
มา แยกล่างลุง
นั้นพี่ตีคุยกับมันหน่อย
โอเคไอ้ไนท์เอาไปจูน จูนกันเองอะ แล้ววันนี้ จะจูนแบบไหนดี เอาแบบแรงๆเลยแล้วกันนะ คันนี้
พูดเพราะแล้วไอ้เหี้ยทัง มันพูดเพราะแล้วอาชีพมันนี้อ่ะชอบแบบเกิน
โอ้โหนี่ไงเพราะไปละเพราะไปละ
ได้เลยไอ้เด็กเหี้ย มึงเป็นเหี้ยล่ะ
พูดแบบนี้
ไอ้เหี้ยถัง มึงอยากมี
ไม่ทำไมมันลื่นวะ ทิ้งผิดสุดวะ
ไปเลยนะไอ้ขยะ
ไปตายเลยหน้าส้นตีนกลับไปเลี้ยงหมู
เดี๋ยวมึงเจอพวกกูยาวๆนะไอ้ควาย
ด้วยนะครับ
ใส่สูตรไปเลี้ยงหมูกับพี่มึงเลยนะไอ้ควาย
แล้วทำไม
ลืมไปใช้
แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ แล้วไอ้นั่นมัน
อยากจะรู้ว่า
อยู่แก๊งหรือเปล่า
มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรเล่า
เฮ้ยไอ้ลูกชิ้
ต้อง ถามคนนี้
มีแก๊งหรือเปล่า
หมอใส่ชุดสีเหลืองขนาดนี้ให้เป็นแก๊งอะไรเอ่ย
ไม่หมายถึงเคยเข้าแก๊งหรือเปล่า
ไม่มีแก๊งครับผม
อ้ายเหนื่อยพูดกับมัน
เหนื่อยที่จะคุยกับคนอย่างมึงจริงๆ อัศเดิมนั้นถ้าอยากรู้ว่าเจ้านั้น จะวางแผนในการใช้ชีวิตในเมืองแฟมแห่งนี้อย่างไรเล่า
ไม่มีเลย อนาคตมืดมน
ปัจจุบันล่ะ
มืดบอด
เจ็บไปทุกอย่าง
มึงไม่มีอนาคตเหมือนกูเลยดำไป
เงินในบัญชีตอนนี้
เลย
มีเท่าไหร่เล่า
มีอยู่3,000
ไม่ใช่มึง
โอเค
ประมาณ 150,000 ดอลลาร์
เอาไปทำอะไรดีล่ะ
ก็เอาไปเปย์สาวยังไงเล่า
โอเค
แต่ถ้ามึงเอา150,000 ดอลลาร์ลงโลมาตอนนี้ มึงจะรวยทันที
ครับครับครับ
300,000เลยนะ
งั้นจัดไป
695ครับแต่ผมไม่มีดี
345
กูเหนื่อยว่ะเฮีย
ไม่เป็นไร เก็บเงินไว้ขึ้นอาวุธก่อนได้หรือเปล่า
อยากจะมีอาวุธอะไรเล่า
กูเหนื่อยกูฟังมันเนี่ย
อาวุธอย่างนั้นหรอ เอาปืนยังไงเล่า
150,000เอาไปแจกกระสุน
ไอ้
ก่อนได้ไหมเล่า
เฮียนี้ไอ้เฮียนี้ควรมาเล่านิทานนะไอ้สัตว์กูบอกเลยทำให้กูนอนหลับได้เลยอ่ะ
คือเคยอยู่แบบว่า
หรือไม่
เอาว่ามาสิเอามึงลองเล่ามาดิอ่ะ
เรื่องละ20,000
อ่ะไอ้ตีจ่ายไปดิ
โอเคกูจ่ายให้เล่าก่อน
เรื่องนี้มีอยู่ว่า
ไม่บิด
มีย้อนกลับไปเมื่อปี
จะแจกไปบินไหมครับ
มีรถสีดำเลมูซีนจอดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล
เพราะว่า
ในขณะนั้นที่เขาจอดอยู่ ก็มีนักปราชญ์หนึ่งนายเล่าเรื่องให้เขาฟัง แต่จากที่เขาฟังเล่าเรื่องนั้นเสร็จแล้ว เขากลับบ้านไปเขาก็ตายหมู่ เป็นเรื่องราวสยองขวัญมาก อันนี้
เพราะอะไร เขาถึงตายหมู่
เขานั้นโค้งตาย
ก็
น่ากลัวจริง
ไม่เกี่ยวอะไรกับที่เขา ไปเจอมาก่อนหน้านี้เลย
ใช่แล้ว อันนี้ว่างใช่หรือไม่
หมอ กูจะบอกมึงว่าใครเป็นคนยิงมึง มึงก็ไปเก็บกับ
พี่
กูจะบ้าไอ้เหี้ย
พวกกูไม่ได้ยิงมึง กูก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย
ใช่แล้ว คนที่จ่ายจะต้องเป็นพี่จุกรู
ๆ กูจ่ายไปแล้วไม่ใช่กูรอบล่าสุด
มีอยู่3,000
กูมีอยู่3,000กูผ่อนมึงได้ไหม1 วัน
ผ่อนได้ดอกเบี้ย 200%
ได้เลยเดี๋ยวกูมาผ่อนมึง
ถ้ากูโดนแบล็คลิสต์ไปแล้วยิงมึงอีกนัดหนึ่งจะเป็นอะไรไหมเล่า
คุณจะจ่ายหรือไม่ตอนนี้หมอบอกว่าถ้าคุณจ่าย คุณจะได้การรักษาแบบพิเศษ
อย่างไรล่ะ
มีคนอยู่ในตู้ปลานะครับ
คุณจะได้รักษาไปถึงที่ทันควัน
หยุดพูดก่อนได้ไหมลูกชิ้นเอ้ย
เรียกว่าเคียว
คุณจะจ่ายไหมครับ ถ้าไม่จ่ายก็ปล่อยคนในตู้คุณเดิน
หมอ ผมก็บอกคุณไปแล้ว ว่าอันตัวนั้นผมไม่ได้ยิงพวกคุณเลย สมาชิกท่านอื่นเป็นคนยิง แต่ผมก็จะจ่ายให้ละกัน เพื่อที่เป็นการรับผิดชอบ โอเคไหม
โอเคครับ
กระเป๋าเลขอะไรลือ
809ครับ
ลูกชิ้นมาโดนกดโหดผม
เรียบร้อย
โอเคครับขอบคุณครับ
โดนชั้นผู้เยอะ
ได้
เป็นชั้นผู้น้อย
จ่ายแล้วปลดแล้วครับ
ขอบพระคุณมาก คุณหมอ ดูแลตัวเองด้วยนะ ไอ้ลูกชิ้น นายห้างเพ็ง
เราไว้เจอกันใหม่
แล้วเราจะได้เจอกันไหม
มันไม่เหนื่อยเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยกูอยากได้ยินเสียงธรรมดามันมากเลยอ่ะมึงเคยได้ยินป่ะ
เคย
ใช่หรอมันพูดเสียงธรรมดานะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยไหนไงสัตว์ไอ้ไหนจูน
แก๊งตัวเองงอมเลยเอง
นี่มึงไปหากองจูนจากไหนไอ้พิง
ให้คืนมา
เสียไปสองกล่องเลยนะ
ซาเวทเหรอ
เจอเทล่าขาวนะ
พี่บิงนั่งงอมเลยตอน
เทล่าดำ
ขาวอาจารย์พิง
แล้วตอนไม่แล้วตอน
โบจัด
แล้วตอนเห็นอะเป็นไงอะ
เห็น
ตอนเห็นว่าโดนแล้วอ่ะ
รถกูเนี่ยว่ะ
อย่างพี่พิงเขาจะร้องไห้เลยครับ
รถตลอดเวลาเลยเอาที่ทำไมรถมันแปลกๆวะ
เขาเรียกผมขึ้นรถเขาจะร้องไห้อะ อย่างงอมจัด
มึงจะเบรกทำไม
ไอ้เหี้ยเจอรถกันเองไอ้เหี้ย เราคิดดูคนอื่นโดนจูนดิโคตรงอมขนาดพี่ยังงอมอ่ะ
ขับรถดีๆรถโดนจูด
แล้วกล่องจูนหายากด้วยนะไอ้สัตว์
ไปแจ้งพระเจ้าเจ้าบอกว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะอีก
ใช่เหรอเขาบอกมึงอย่างนั้นเหรอ
เขาไม่มีหลักฐานนะ
มองโบดจัดเพราะเป็นเด็กขี้โกหก